สวัสดีครับ สรุปผลการแข่งขันสนุกเกอร์รายการ Welsh Open 2025 รอบรองชนะเลิศ ณ Venue Cymru เมือง Llanddudno ประเทศ Wells แชมป์เก่าปี 2024 แกรี่วินสัน เอาชนะมาร์ตินโอโดเนล 9-4 เฟรม ผู้แทงเบรกสูงสุด 147 แต้ม แกรี่วินสัน เงินรางวัลแชมป์ 100,000 ปอนด์ รองแชมป์ 45,000 ปอนด์ รางวัลเบรกสูงสุด 5,000 ปอนด์ ส่วนผู้ที่ตกรอบแรกไม่มีเงินรางวัล ผลแข่งวันที่ 15 กุมภาพันธ์ 2568 รอบรองชนะเลิศใช้ระบบ 6 ใน 11 เฟรม มาร์ค เซลบี้พบลูก้าเบเซล หลังจากจบเกมแรก เซลบี้ขึ้นนำ 1-0 เฟรม ด้วยการแทงเบรก 131 แต้ม แต่ลูก้าเบเซลเดินมาแจ้งกรรมการและคุยกับมาร์คเซลบี้ว่าโต๊ะเอียงซ้ายให้ปรับมุมองศาใหม่ หลังจากนั้นเกมจึงกลับมาเล่นกันต่อ สุดท้ายมาร์คเซลบี้ทำการบ้านมาดีล้างตาได้สำเร็จเอาชนะไป 6-3 เฟรม ผ่านเข้ารอบชิงชนะเลิศ ไปรอพบกับผู้ชนะระหว่างอาลีคาร์เตอร์กับสตีเฟนแม็กไกวร์ สตีเฟนแม็กไกวร์เอาชนะอาลีคาร์เตอร์ 6-4 เฟรม สตีเฟนแม็กไกวร์ผ่านเข้ารอบชิงชนะเลิศ ไปพบกับมาร์คเซลบี้ ผู้ที่ผ่านเข้ารอบชิงชนะเลิศ รับเงินรางวัล 45,000 ปอนด์หรือประมาณ 1,930,000 บาท ส่วนผู้ที่ตกรอบรองชนะเลิศ รับเงินรางวัล 21,000 ปอนด์หรือประมาณ 93,000 บาท ณ ปัจจุบันผู้แทงเบรกสูงสุด 147 แต้ม สู้ซือในนัดที่เอาชนะเบลซูลิเวส 4-2 เฟรม รอบคัดเลือก 2 เป็นการแทง maximum break ครั้งที่ 3 ในระดับอาชีพของตัวเอง และเป็นครั้งที่ 213 ของทำเนียบผู้แทง maximum break โปรแกรมถัดไปสนุกเกอร์รายการ Welsh Open 2025 รอบชิงชนะเลิศ ไฮไลท์สนุกเกอร์วันที่ 16 กุมภาพันธ์ 2568 รอบชิงชนะเลิศใช้ระบบ 9 ใน 17 เฟรม แบ่งเป็น 2 ช่วงเวลา 2 ทุ่มและตี 2 มาร์ค เซลบี้พบสตีเฟน แม็กไกวร์ ประวัติที่ผ่านมาเคยเจอกัน 32 ครั้ง มาร์ค เซลบี้ชนะ 16 ครั้ง สตีเฟน แม็กไกวร์ชนะ 15 ครั้ง เสมอ 1 ครั้ง ล่าสุดเจอกันในรายการมาสเตอร์ 2022 รอบ 16 คน มาร์ค เซลบี้เอาชนะไป 6-3 เฟรม ผลงานในรอบปีที่ผ่านมา มาร์ค เซลบี้ลงแข่ง 68 นัด ชนะ 49 แพ้ 19 ครั้ง สตีเฟน แม็กไกวร์ลงแข่ง 29 นัด ชนะ 16 แพ้ 12 เสมอ 1 ครั้ง เทียบเคียงฟอร์มการแทงที่ผ่านมา มาร์ค เซลบี้มีสถิติที่ดีกว่าทั้งการเจอกันและผลงานในรอบปีที่ผ่านมา มาร์ค เซลบี้มีความมุ่งมั่นที่จะคว้าแชมป์รายการนี้ เนื่องจากเคยได้แชมป์รายการนี้เมื่อ 17 ปีที่แล้ว แต่หลังจากนั้นไม่เคยได้อีกเลย ในขณะที่สตีเฟน แม็กไกวร์เคยได้แชมป์รายการนี้เมื่อ 12 ปีที่แล้ว การเจอกันครั้งนี้จะสู้กันได้อย่างสนุกอาจจะต้องถึงฎีกาเลยทีเดียว ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามชม ขอให้รับชมอย่างมีความสุข อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด Subscribe เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆที่อัปเดต ขอบคุณครับ